เรามาดูช้างกันแล้วค่ะ แต่เรามาช้านะไม่มีที่นั่งต้องมายืนอยู่ข้างหลัง อ่าเฮียมันอยู่เฮียโดนคนอื่นลูก <laughs> เฮียชิมันเกิน <laughs> มาแล้วเริ่มแล้ว น้องชบาแก้ว
น้องเชอรี่
เชอรี่
น้องออมสิน น้องกันกลวน น้องพาโช น้องดาวเดน น้องดัมโบ น้อง New Year and น้องพันทอง Please clap your hands, Elephant Show!
Clap your hand. Clap your hand.
อ่านะครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับ แขกทุกท่านนะครับเข้าสู่หัวหิน
Clap your hand. Clap your hand.
ซาฟารีกันครับอ่าเดี๋ยวเราเข้ามาพบและสัมผัสนะครับกับการแสดงโชว์นะครับของช้างน้อยแสนรู้จากหัวหินซาฟารีกันครับเอาละครับวันนี้นะครับน้องช้างของเรานะครับก็เดินพาเหรดครับลงสู่กลางใจสนามกันครับเป็นที่เรียบร้อย อ่าครับหลังจากนั้นครับก็จะตีวงกลมนะครับแล้วก็จะยืนเรียงครับเป็นระเบียบเรียบร้อยกันจ้า อ่าถ้าสำเร็จกันแล้วครับขอเสียงปรบมือกับน้องช้างทั้งเก้าเชือกเก้าดารา
Clap your hand.
ค รับขอบคุณครับขอบคุณจ้าขอบคุณนะครับโอเคครับ
Clap your hand เร็ว เดี๋ยวหล่นนะลูกมันเป็น step นะ
อ่านะครับหลังจากนั้นนะครับน้องช้างก็จะเดินเรียงครับเป็นระเบียบเรียบร้อยอ่าครับเก็บตัวกันสักก่อนจ้า นิดหนึ่งจ้า รับหน้าที่โดยน้องดับเบิลและน้องก้านกล้วยครับขอเสียงปรบมือด้วยจ้า
อ้าว เดี๋ยวเขาจะปาลูกโป่งแล้วนะคะ
เอาละครับวันนี้จะให้น้องดับเบิลนะครับปาในระยะใกล้ครับส่วนน้องก้านกล้วยครับจะปาในระยะไกลนะครับอ่าจับขึ้นมาลูกแรกของน้องดับเบิลจะแตกไม่แตกเล่น
ไม่ได้ยินเหรอ เนี่ยเขาพูดไม่ได้ยิน
โอ้โหแตกไปแล้ว
ฮะ
เอาน้องก้านกล้วยแตกไม่แตกเอาเล่ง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 เอ็น
โอ้โอ
เอ้ย้ ยังไม่แตกจ้า
เกือบได้เกือบเข้าเกือบเข้า
ลูกที่สองแล้วจะน้องดับเบิลเล่ง
เออ เอา
โอ้โหยังครับยังไม่แตก
น้องเขายังเด็กอยู่ไง
เอาลูกที่สองของน้องก้านกล้วยแตกไม่แตกเอาเล่ง
เอาน้องกันกล้วยเอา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 
เล่ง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 อ่านิด
เอา เอา
โอ้ยแรงเกินไปจ้า
ไม่ได้ไม่ได้
ลูกที่สามแล้วแตกไม่แตก
แตกไม่แตกแตกไม่แตก
โอ้โห แตกไปแล้วครับเอาลูกที่สามของน้องก้านกล้วยอย่ายอมแพ้
โอ
โอ้โหเฉียดไปนิดเดียวไม่แตกสักลูก
้
เอาดูครับวันนี้ลูกสุดท้ายของน้องดัมโบ้ นี่เห็นไหมแตกทุกลูก
เอ
เอาน้องก้านกล้วยเร่งเร่งแตกไม่แตกลูกสุดท้ายแล้วเฮ้ยโอ้
โอ้
ไม่แตกสักลูก
ไม่แตกสักลูกนะจ๊ะ
เอาขอเสียงปรบมือกับน้องช้างทั้งสองเชือกสองดาราครับขอบคุณจ้า
puchi เดี๋ยวชนคนอื่นลูก
เอาละครับวันนี้นะครับบรรดาท่านผู้ชมท่านใดเชือกเล็กๆครับวัยสามปีเศษๆ
puchi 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 เดี๋ยวโดน ทำดีๆ
ครับวันนี้จะวาดรูปครับจะเป็นรูปอะไรสีสันจะสดสวยขนาดไหนจ้า
อยากนั่งอะไหม อยากนั่งไปนั่งตรงนู้นเอาไหม แต่มันจะมองไม่ค่อยเห็นนะสิ มันไม่มีที่แล้วลูก ตึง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  เอาช้างวาดรูปพูดไปแล้วไง โอเคผู้ชี้ช้างวาดรูปแล้วครับ
น้องดัมโบ้นะครับใช้ครับเป็นสีแรกนะครับใช้เป็นสีดำครับรากเป็นเส้นกันแล้วจ้า
เอะ จะวาดสวยเหมือนผู้ชี้หรือเปล่านะ
น้องนิวเยียร์ก็เช่นเดียวกันครับใช้สีดำรากเป็นเส้นกันแล้ว
ใครวาดสวยแล้วกัน ฮะ ไม่รู้อ่ะ <laughs> ไหนดูซิ เขาวาดอะไรเนี่ย
นี่ครับรากเป็นเส้นกันแล้วนะครับนี่
flower เหรอ โอ้ ได้ได้เดี๋ยวรอก่อนลูก หมอม้ารู้แล้วหมอม้าว่าผู้ชี้ว่าสวยกว่านะ โอ้โห เออเออเริ่มมันแล้ว
ยังใช้สีดำกันอยู่นะครับยังไม่
เอ้ย
สีต่อไปใช้เป็นสีแดงนะครับนี่ครับ
ไอ ตัวตัวนู้นว่าสวยนะ
ใช้เป็นสีแดงครับตีเป็นเส้นกันแล้วนะครับ
ระวังตกนะลูก
อ่าสับเสร็จกันแล้วครับน้องนิวเยียร์ครับขอเสียงปรบมือกันด้วยจ้าอ่าน้องดัมเบิลนะครั้บก็สับเสร็จกันแล้วนะครับ
โอ ช้างวาดสวยนะ
อ่าขอเสียงปรบมือกับน้องช้างนะครับเอาละครับวันนี้นะครับบรรดาท่านผู้ชมท่านใดนะครับเห็นศิลปะของน้องช้างอ่าชื่นชอบนะครับอยากจะเก็บไว้ครับเป็นที่ระลึกกันได้นะครับเพียงรูปละสองร้อย
อันนี้เดี๋ยวเขาเป็นการแสดงอะไรนะให้ช้างลอดท้องช้างให้ช้างนวดด้วยนะ
โอเคนะครับวันนี้สับเสร็จนะครับเอามือลงไปเลยจ้า
นี่มีเด็กคนนึงด้วย คนนู่นอ่ะคนแรกทางนู้นเลย
แล้วเด็กสองคนเนี้ย
เด็กสองคนนี้กลัวค่ะไม่กล้าไปจ้ะ
โอเคอย่างนั้นแหละครับนอนลงไปเลยจ้าเอาขาไขว้กันไว้ครับเหยียดขาตรงๆอย่างนั้นแหละครับพร้อมแล้ว
เด็กสองคนนี้กลัวไหมคะ ไปไหม ไปบ้างไหม
แอนแดนแดน
เออดูท่าดูท่า
ขอประทานโทษนะจ๊ะนอนลงไปจ้านอนสิครับ เออเอา
แอนทำไมนะชิ
โอเค <laughs> อ้าวมามาท่านที่สองแล้วกันอ่ะว่ายังไงจ๊ะท่านนี้อ่ะหอมแก้มหน่อยเร็วจุ๊บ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  จุ๊บเข้าไป จุ๊บ จุ๊บเออเฮ้ พร้อมแล้วยกขากามา and up and up สองขาหลังว่าไง and up
มันเหมือนมัน เบ่ง เบ่ง
and up โอเค อ้าวมาถึงท่านที่สามแล้วอ่าคำดูหัวใจหน่อยเร็วคำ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 ดูหัวใจไว้ อ่าตรงไหนหัวใจแตะแตะแตะครับ แตะเข้าไว้จ้ะแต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 ะดูหัวใจครับคำดูไว้จ้ะคำคำเฮึบเฮึบเฮึบแตะเข้าไว้อ่า เฮึบ เอ๊บ เอ๊บสองขาหลังว่าไง and up up โอเคครับ อ่าขอเสียงปรบมือนะครับ นะครับคุณพี่จ๋าเดี๋ยววันนี้น้องพานทองจะนวดให้นะครับอ่าแตะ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 ดูครับคำโดยจับแข้งจับขาจับเอิกจับก้นจ้า
ลองถามเขาดิฮอป
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปจับคนอื่นไม่ได้นะ
แตะแตะแตะเข้าไว้จ้าอ้าว เดี๋ยวหันหน้ามามองกล้องเลยคุณพี่จ๋าคุณพี่มองกล้องนี่นี่โทรศัพท์นี่พร้อมเรือพานทองเอามายกขาเอานวดเข้าไว้จ้าฮึบย้ำเข้าไว้นวดจะนวดนวดนวดจะนวดนวดนวด
เฮีย puchi ลงไปซื้ออาหารแล้ว
นวดเข้าไว้จ้าย้ำเข้าไว้เฮิบเฮิบเฮิบเอานวดเข้าไว้จ้าพานทองเฮิบเฮิบเฮิบนี่นี่นวดจ้าโอเคครับ
รอตรงนั้นน่ะ
อ้าวเชิญท่านที่สองต่อเลยจ้า
รอแถวนั้นแหละ
ขอบคุณครับกลับนั่งที่เดิมได้เลย
อ้าวเดี๋ยวไปดูช้างเตะบอลกันเลย
อ่าน้องชบาแก้วน้องเชอรี่ครับอ้าวขอเสียงปรบมือกับน้องช้างทั้งห้าเชือกห้าดาราจ้า อ่าขอบคุณครับขอบคุณจ้า เอาละครับวันนี้รับหน้าที่โดยน้องชบาแก้วนะครับเป็นมือโกครับอารับโกให้ดีนะครับน้องชบาแก้ว อาจับขึ้นมาครับโดยครับกรรมการที่ชี้ขาดกลางใจสนามอารูปแรกของนงพาโชคจ้าวันนี้ว่ายังไงจะเข้าไม่เข้าเอาเร่งเร่ง
Elephant นะชิ
ปั๊บเอ้ยย่าผ่านหน้าไปนิดหน่อยจ้า
puchi วางเอาไว้ลูก
เอาน้องก้านกล้วยจ้าน้องก้านกล้วย
จะได้ไม่หนักเออวางเอาไว้
ปั๊บโอ้ยขึ้นแข้งขึ้นเข่าจ้ายังไม่เข้า เอาออมสินจะออมสินว่ายังไงจ้าเฮ้ยโอ้
โอ
ยใช้ป้ลายเล็บสะกิดอยู่จ้า เอาว่ายังไงจ้าน้องเชอรี่เชอรี่ว่ายังไงจ้าเร่ง ปั๊บเฮ้ย ยังนะครับยังหลบได้ทันครับสวนคืนไป เอาว่ายังไงครับลูกต่อไปของนมพาโชคจะพาโชคเอาเร่งเร่งเร่งตั้งจังหวะให้ดีอันเดิมโอ้ยดังตุ๊บดังตับโอเค หัวหนอ เดินจังหวะให้ดีครับเอาเร่งเร่งเร่งเอ้ยโอ้ยยังหลบได้ทันอีกแล้ว อ่าดูน้องก้านกล้วยจะก้านกล้วยว่ายังไงจะก้านกล้วยเร่งเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยไม่เข้า ส่งคืนไปจ้า เอาละครับมาดูครับน้องออมแสนเฮ้ยเจ้าเอ้ยโอ้โหยังติดขาหน้าอยู่จ้า อ่าดูน้องเชอรี่จ้าเชอรี่ว่ายังไงจ้าเข้าไม่เข้าครับเชอรี่อ่ะตับ
โอ้เข้าไปแล้วครับ
เอ้ยเข้าไปแล้วเชอรี่ครับหนึ่งศูนย์แล้วจ้าเชอรี่
เออ
อ่าดูครับนมพาโชคจะพาโชคว่ายังไงปั๊บโอ้ปั่นสายก้อยครับปั่นสายก้อยอ่าดูน้องก้านกล้วยจะก้านกล้วยจะเข้าไม่เข้าเอาเร่งเอ๊บโอ้ปั่นสายเหมือนกัน
เออ
อ่าดูดูน้องออมเสนจะเข้าไม่เข้าน้องออมเสนปั๊บเอ้ยโอ้โหยังไม่เข้า
puchi ไม่ต้องจับไม้ปักลงไปเลยลูก เออ
เอาเถอะครับน้องเชอรี่แอนเดอร์เอ้ยเบาๆจ้ายังไม่เข้าจ้า อ่าดูดูพาโชคจ้าลูกนี้จะเข้าไม่เข้าอ่าเร่ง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 ลูกไหนไว้ไงปั๊บโอ้ยสับขารอกเลยจ้า
อ่า
อาพาโชคจะพาโชคว่ายังไงจ้าเข้าไปไอ้ก้านกล้วย โอ้โหใช้ปลายเล็บสะกิดอยู่จ้า อ้าวดูดูครับดูน้องออมสินจะน้องออมสิน ปั๊บโอ้ยครึ่งแข้งครึ่งเข่าจ้า อ้าวดูน้องเชอรี่ครับเชอรี่ ว่ายังไงจ้าเชอรี่สับโอ้ยวันมอเอาขออีกหนึ่งลูก
อืม
อ่าเชอรี่ครับแก้ตัวใหม่ได้จ้าอีกหนึ่งลูกเอาเร่ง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 เออเด็บโอ้ยไม่เข้าจ้า อ่ะตั้งลูกโทษเลยจ้า มาเทครับ action ไว้จ้า
แม่แม่แม่ แม่แม่บอกแม่ฝากหยิบของ nachi ให้ด้วย
อ่าเริ่มต่อไปครับของนมพาโชคจ้าจะเข้าไม่เข้าเอาเร่งเร่งเร่งนมพาโชค
ฝากฝากฝากเอาของ nachi หน่อยค่ะแม่ น้ำอ่ะ
เอ่อเดินนฮึบฮึบปั๊บเอ้ยไม่เข้าจ้า น้องออมสินจะเข้าไม่เข้าเอาเร่งอึ๊บโอ้โหยังครับยัง ดูน้องเชอรี่จะเชอรี่ เร่งเร่งจะเข้าไม่เข้าครับเชอรี่มองดูจังหวะให้ดีปั๊บโอ้ยไม่เข้าจ้า อ้าวขอเสียงปรบมือจากน้องช้างทั้งห้าเชือกห้าดาราครับขอบคุณครับขอบคุณจ้า อะไรครับตอนนี้นะครับบรรดาท่านผู้ชมท่านใดเอาครับมีของเลี้ยงน้องช้างน้องช้างเอาชูดบาสหรือว่าโยนบาสกันจ้า
อ่ะ puchi เอาไปให้อาหารเลย
วันนี้รับหน้าที่โดยน้องช้างสองเชือกสองดารารับหน้าที่โดยน้องก้านกล้วยและน้องออมสินจ้ะครับน้องก้านกล้วยเอาเร่งเร่งเร่งจัดเท้าจัดขาแรงชุด
กินไปแล้วนะ
เอ้ยปั๊บโอ้ย ยังไม่เข้าจ้ายังไม่เข้า
อะไรเนี่ย ชุดบาส
อ้าวดูน้องออมสินเอาเร่งเร่งเร่งจะเข้าไม่เข้าเฮ้ยเอ้ยไม่เข้าเช่นเดียวกันจ้า อ่ะน้องก้านกล้วยครับลูกที่สองแล้วจะเข้าไม่เข้าเอาเร่งเร่ง ตั้งจังหวะให้ดีเอาจัดเท้าจัดขาชุด้
โอ
ปั๊บโอ้ย
โอ้ ย โอ้ยโคตรแม่นอ่ะเออ
เข้าไปแล้วจ้าไม่ธรรมดาจ้า สุดยอด ที่สามแล้วจะเข้าไม่เข้าลูกที่สามของน้องออมสินเอ้ยเอ้ยโอ้ยยังไม่เข้าอยู่จ้า
เออ
เอาลูกที่สามของน้องก้านกล้วยตั้งจังหวะให้ดีเอาเร่ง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  อันนี้
โอ
เอ้ยแรง้เกินไปจ้า เอาลูกที่สี่แล้วครับลูกสุดท้ายเอาจะเข้าไหมเข้าไหมโอ้ยไม่เข้าครับวันนี้ เอามาชบาแก้วให้หนึ่งลูกจ้าชบาแก้ว พร้อมแล้วเอาเล็กแล้ว ชุด ชุดชุดชุด เอ้ย
เออ
ไม่เข้าจ้า เอาขยับแป้นบาสเข้ามาหาน้องก้านกล้วยเลยจ้า มาแล้วครับเอาก้านกล้วยจะเข้าไม่เข้าเอาเร่งเร่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชบาแก้วมาทำไมเฮ้ยจะไปไหน
เออ
เฮ้ยชบาแก้วโอ้
เออ
ยดูดูทำไมถึงทำกับก้านกล้วยได้ฮึบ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 เข้าไหมก้านกล้วยก้านกล้วยฮึบโอ้ยเข้าไปแล้ว
เออ โอ้
เอาขอเสียงปรบมือกับน้องช้างทั้งสามเชือกสามดาราครับขอบคุณครับขอบคุณจ้า ยกมือ bye bye จ้า
บ๊าย บายลูกบ๊ายบายบ๊ายบาย
bye bye จ้า bye bye ครับนี่ bye bye โอเคครับ bye bye จ้า
จะไปให้บ้างอ่ะพี่
อ่ะ
อืม
อย่างครับ อาจับขึ้นมา อ่าเร่ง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 เอาโดนไม่โดนถือ เออยังไม่โดนจ้า อาจับขึ้นมารูปที่สามจะโดนไม่โดนครับน้องเชอรี่เอาเร่ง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 เฮ้ยไม่โดนสักลูก เอาลูกสุดท้ายจับขึ้นมาจะโดนไม่โดนจบไม่จบเอาเร่ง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  เร่ง ปั๊บ เอ้ย ไม่หมดจ้า เอาขอเสียงปรบมือกับน้องเชอรี่ด้วยจ้า เอาละครับชุดต่อไปครับมาดูกับน้องช้างเร่งห่วงฮูระฮุกกันครับแล้วก็เอาเชือกไหนมีลีลาอะไรครับงัดออกมากันเลยจ้าเฮ้อ มีลีลาอะไรครับงัดออกมาให้หมดเลยจ้าน้องช้างจ้าเฮ้อเชื่อ
เออช้างเต้นแล้วช้างเล่นฮูลาฮุป อ้าว
น้องเอาไว้น้องเอาไว้ครับน้องออมเสนเฮ้อเฮ้อ นี่ครับเอวดีครับเอวดีจ้า
อืม
อ่าครับมีลีลาอะไรครับงัดออกมากันให้หมดเลยจ้าน้องช้างจ๋าเฮ้อเชื่อ อ่างัดเข้ามากันเลยจ้าเฮ้อ เยอะเข้าไว้เยอะเข้าไว้จ้าเฮ้อ นี่ครับสารวัตรเตี้ยลงให้ดูกันเลยจ้าเฮ้อชื่อ นี่ครับไม่ธรรมดาจ้าเอาโยกกันก็ไว้จ้าเฮ้อชื่อ มีลีลาอะไรครับงัดออกมาให้หมดจ้าเฮ้อ ย้ำก็ไว้ย้ำก็ไว้จ้าเฮ้อเชื่อ
ไม่เอา อ๋อ
เฮ้อเฮ้อเชื่อเฮ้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 อเนี่ยเฮ้อเชื่อ โอเคครับประจำที่กันเลยจ้า อ่าถ้าสับเสร็จกันนะครับน้องช้างจ้าเอายกมือ bye bye จ้า
บ๊ายบาย
bye bye ครับ bye bye จ้า bye bye ครับเนี่ย อะไรขอเสียงปรบมือกับน้องช้างทั้งเก้าเชือกเก้าดาราครับขอบคุณครับขอบคุณจ้าขอบคุณนะครับนี่ครับมารยาทที่ดีของน้องช้างนะครับ
นั่งช้างแล้วก็พอแล้วอืม เดี๋ยว ใช่อืม จะบ่ายสองแล้วอ่ะ
อะไรครับวันนี้นะครับบรรดาท่านผู้ชมท่านใด ชื่นชอบครับการแสดงโชว์นะครับของน้องช้างครับอยากจะมีทิปมีรางวัลครับสามารถยื่นเลยจ้ายื่นใส่มือยื่นใส่งวงให้น้องช้างกันเลยนะครับอยากจะมีทิปมีรางวัลครับสามารถยื่นใส่มือยื่นใส่งวงให้น้องช้างกันเลยนะครับหรือว่ายื่นใส่ตะกร้าให้กับน้องช้างกันได้จ้าเอาละครับรายการแสดงต่อไปก็จะเป็นการแสดงโชว์ครับคนจับจระเข้ด้วยมือเปล่า
ฮะ ไม่ต้องไปตรงนู้น ไม่แต่มันมีคูปองแค่สองใบไง เนี่ยเขาให้คูปองมา คือแม่ขึ้นฟรีแต่คูปองขึ้นมันมีสองใบ เออ
เออ
เออสมมติแม่จะให้แอนอะไม่ได้
อ๋อแม่ก็ไม่ได้
อืม
มาดูหน้า
ใช่
ไม่เอาแม่ก็ไม่ขึ้นไม่อยากขึ้นหรอก ก็คิดว่าถ้าเกิดคนอื่นได้ก็ให้ไปไง
เออ
อันนี้ฟรีไป เพราะว่าทุกคนได้นั่ง
ไม่ได้ไงก็มีสองใบไง
สองใบก็คือสองคน
สองคน
หรือว่าคู่หนึ่ง
ก็เอาเด็กไปด้วยได้ไง
อ๋อ
โอ้ puchi
แม่จะนั่งกับใคร
ก็นั่งกับ puchi nachi ก็นั่งได้ โอ้ยโอ้ย puchi ถ่ายแล้ว โอ้ย โอ้ สงสัยต้องติปให้เขาหน่อยอะแม่ <laughs> โอ้ puchi มีแม่มีไหม
จะสัจจานิ
โอ้
เตวสัง
ร้อยหนึ่งห้าสิบ
ไม่รู้อะแล้วแต่แม่ มีเท่าไหร่
ปิยปิ
เอ๊ะ puchi
ปัตโต นรุตตโม มหาลาภังสัพพสิทธิภวันตุเมสาธุสาธุ
นี่นี่นี่
สา
<laughs> kinchi kinchi ดูดิช้างตัวใหญ่ไม่กลัว
ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญ
kinchi อ่ะพี่ให้ kinchi
สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน
เย้ kinchi kinchi เอ๊
บาปที่เคยทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้น
ให้ kinchi
ความสุข
ตัวไอ้ puchi
ช่วย นำทาง
ไปเถอะไปเถอะไปขี่ช้างกัน